สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องวันซ่า Channel นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะลงคลิปให้ทุกวันเวลา 9 โมงเช้านะครับก็เดี๋ยวผมจะหาเว็บเคลมกับเว็บขุดมาให้เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bitland นะครับเว็บนี้เลย Bitland นะครับเป็นเว็บขุดนะครับสมัครมาครั้งแรกเราจะได้ที่กำลังขุดอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 เลยก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับก็ ถ้าเรากดลิงก์มาก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครก็ข้างบนนี้เลยนะครับทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับเรากดมาแล้วก็กดมาที่การลงทะเบียนนะครับ พอกดมาที่การลงทะเบียนปุ๊บก็ไม่เยอะนะครับใส่อีเมลที่เราใช้จริงนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้ไปนะครับแล้วกดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับก็สมัครง่ายอยู่นะครับเว็บนี้ก็สมัครมาครั้งแรกก็จะได้กำลังขุดอยู่ที่ 2,000 นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับพอดีผมได้สมัครไว้แล้วนะครับโอเคตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีเหรียญให้เราขุดอยู่ประมาณ5เหรียญนะครับ ก็จะมี LTC USDT แล้วก็ TRX แล้วก็ BTC แล้วก็ DOGCOIN นะครับ ก็มาเลือกขุดกันได้นะครับจะได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ 2,000 นะครับพอดีผมไป กดรับโบนัสมาได้มา13กำลังขุดได้มา13กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็วิธีการทำงานก็ มาเลือกเหรียญที่เราชอบได้เลยครับแล้วก็ขุดมี Litecoin USDT แล้วก็ TRX แล้วก็ BTC แล้วก็ DOGCOIN นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู choice ไปทีละอันกันเลยนะครับ อันนี้พันธมิตรก็จะเป็นเชิญเพื่อนนะครับก็ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับลิงก์เว็บนี้นะครับ ก็เสร็จปุ๊บเรามาดูต่อไปนะครับก็มาดูที่โบนัสนะครับ พอเสร็จปุ๊บนี่นะครับรับโบนัสฟรีทุกๆชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ผมมาลองทำไปที่แรกนะครับได้ไปที่ 13.3 กิกะเฮิรตซ์นะครับก็เดี๋ยวเรามากดตรงนี้เลยนะครับจะเป็นการสุ่มนะครับสุ่มโบนัสก็จาก5กิกะเฮิรตซ์ถึง50นะครับก็กดรับโบนัสไปได้เลยก็ผมได้มาอยู่ที่5กิกะเฮิรตซ์นะครับกำลังขุด ได้เพิ่มมาอีก5นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูหน้าแรกกัน ว่าได้มาเท่าไหร่นะครับโอเคก็เพิ่มไป18แล้วนะครับก็ เว็บนี้ก็ เดี๋ยวถ้าผมถอนได้ผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู choice ต่อไปก็คือประวัติศาสตร์นี่คือน่าจะเป็นการถอนเงินนะครับ ตรงนี้ก็ผมเพิ่งสมัครมาถ้ายอดถึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาถอนให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ก็มาดูการเติม อันนี้จะเป็นการเติมนะครับ อันนี้สายลงทุน ก็จำนวนเติมขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 USD นะครับ ถ้าเราเติม 10 USD เราจะได้กำลังขุดอยู่ที่ 20,000 นะครับนี่ พลังงานขุดขั้นต่ำ 100 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็แนะนำให้ทำฟรีนะครับ ถ้าเว็บเขาปิดไปเราจะได้แบบไม่ขาดทุนนะครับ ก็มาดูการถอนตรงนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เว็บนี้ก็การถอน ถ้าเราจะถอน LTC ก็จะอยู่ที่ 0.033 นะครับ LTC ถ้าเราจะถอนเป็น USDT นะครับ ก็อยู่ที่ 20 USDT นะครับ ก็ถ้าเป็น TRX ก็อยู่ที่ 200 TRX นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็น Bitcoin ก็อยู่ที่ 0.005 นะครับ BTC ก็ถ้าใครจะถอนเป็นถ้าใครจะขุด Dogecoin นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 691.1 Dogecoin นะครับ ก็เว็บ Dogecoin นี่จะขุดเยอะมากเลยนะครับ ถึงจะถอนได้ TRX ก็เยอะนะครับ ก็ที่มีน้อยก็มี USDT แล้วก็ LTC BTC นะครับ ก็จำนวนที่จะถอนจะให้เครดิต โอเค ก็ลิงก์กระเป๋าก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ เว็บนี้เขาไม่จำกัดว่าจะถอนเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับก็อันนี้จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ ก็มาดูตรงที่การขุดถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆขุดเหรียญไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ มีให้ขุดอยู่ 5 เหรียญนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แนะนำให้ขุดฟรีดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะถ้าสมัครมาครั้งแรกจะได้พลังขุดอยู่ที่ 2,000 นะครับ เขาจะแจกกำลังขุดอยู่ที่ 2,000 กิกะเฮิรตซ์ต่อวินาทีเลยนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถอนได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้อีกทีนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าถึงยอดถอนจะมาถอนให้นะครับ